ภาษาไทยพาเพลินกับพี่ไทยเองขอรับ สวัสดีขอรับน้องๆ ถ้าพี่ไทยบอกชื่อโบราณสถานแห่งนี้น้องๆจะรู้จักกันไหมนะ และที่ที่พี่ไทยกำลังจะบอกนี้ก็ถือว่าเป็นโบราณสถานที่สำคัญอีกแห่งของประเทศไทยด้วยนะขอรับ ที่นั่นก็คือปราสาทเขาพนมรุ้งนั่นเองมาฟังเรื่องเกี่ยวกับโบราณสถานแห่งนี้เลยนะขอรับ เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าครั้งหนึ่งยังจำได้ขอรับน้องๆ พ่อพาไปเที่ยวปราสาทเขาพนมรุ้งซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ บรรยากาศดีมากและได้รับความรู้มากมายดังนี้ ปราสาทเขาพนมรุ้งตั้งอยู่ข้างปากปล่องภูเขาไฟที่ดับมานานแล้วเป็นเทวสถานที่กษัตริย์ขอมทรงพระนามว่าพระเจ้าหิรัญยวรมัน เป็นผู้สร้างเพื่อถวายพระศิวะตามความเชื่อของศาสนาฮินดูใช้เวลาก่อสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1501 ถึง 1700 ดังนั้นจึงได้นำชื่อของพระองค์มาตั้งชื่อถนนทางเข้าปราสาทว่าหิรัญยวิถี ส่วนสำคัญที่สุดของปราสาทคือปรางประธานอยู่ตรงกลางของปราสาทชั้นใน ทิศตะวันออกเป็นส่วนที่เรียกว่ามณฑป เคยเป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพที่สำคัญที่สุดของศาสนาฮินดูแต่ถูกขโมยไปนานแล้ว บริเวณโถงปรางประธานเหนือประตูมุกทางด้านทิศตะวันออกมีแผ่นหินเรียกว่า ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ บนทับหลังนี้นำมาจากเรื่องรามายณะของอินเดียหรือรามเกียรติ์ของไทย บริเวณด้านหน้าของปราสาทมีสะพานนาคราชซึ่งเปรียบเสมือนสะพานเชื่อมโลกมนุษย์กับเทพเจ้า บริเวณด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของปราสาทเป็นปล่องภูเขาไฟ ทิศใต้เป็นเทือกเขาพนมดงรักกั้นระหว่างชายแดนไทยกับกัมพูชา เรื่องเกี่ยวกับโบราณสถานและประวัติศาสตร์เรื่องนี้มีคำศัพท์ใหม่แปลกๆมาให้น้องๆได้เรียนรู้มากเลยนะขอรับ พี่ไทยว่าเรามาเริ่มที่คำแรกเลยดีกว่า 1. คำว่านาคราชหมายถึงพญางูหรือพระยาอนันตนาคราช คำที่สองปราสาทหมายถึงเรือนมียอดเป็นชั้นสำหรับพระเจ้าแผ่นดิน คำว่าพระนารายณ์หมายถึงเป็นชื่อหนึ่งของพระวิษณุของศาสนาพราหมณ์ ส่วนคำว่าพระศิวะหมายถึงเป็นชื่อหนึ่งของพระอิศวรของศาสนาพราหมณ์ขอรับ คำที่ห้าศิลาแลงคำนี้หมายถึงหินชนิดหนึ่งที่มีสีแดงเมื่ออยู่ใต้ดินจะอ่อนนุ่ม คำที่หกคือคำว่าบรรทมซึ่งหมายถึงนอนนั่นเองขอรับน้องๆ ส่วนคำสุดท้ายที่พี่ไทยจะบอกน้องๆวันนี้คือคำว่ามณฑปซึ่งหมายถึงปราสาทขอรับ น้องๆคนเก่งภาษาไทยอย่าลืมทบทวนคำศัพท์ใหม่ที่พี่ไทยบอกนะขอรับวันนี้พี่ไทยกับกระดานวิเศษอำลาน้องๆแล้ว สวัสดีขอรับ